มาติดตามประเด็นร้อนในสังคมไทยกับดิฉัน จันคณิพา ณ บางช้าง ล่าสุดค่ะคุณผู้ชม คนไทยอาจเจอปัญหาเพราะผีน้อยไทยที่อยู่ในญี่ปุ่นค่ะ ถ้ายังไม่สามารถแก้ปัญหาได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ รับรองเลยค่ะว่าคนไทยโดนยกเลิกฟรีวีซ่าแน่นอน จากกรณีแรงงานไทยผิดกฎหมายหรือผีน้อยระบาดหนักในญี่ปุ่นค่ะ และมีการระบุว่าญี่ปุ่นยื่นเงื่อนไขหากแก้ปัญหาไม่ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีการเลิกฟรีวีซ่าคนไทย กรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีคนไทยอาศัยอยู่ในญี่ปุ่นจำนวน แปดหมื่นสองพันห้าสิบสอง คนค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่มีครอบครัวทำงานหรือนักเรียนนักศึกษา แต่ที่น่าเป็นห่วงเลยคือญี่ปุ่นเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศลำดับต้นๆที่มีคนไทยจำนวนไม่น้อยเลย ที่ใช้ช่องทางการเข้าญี่ปุ่นโดยไม่ขอวีซ่าเพื่อลักลอบอยู่อาศัยและทำงานอย่างผิดกฎหมายค่ะ และอยู่ในญี่ปุ่นเกิน สิบห้า วันค่ะ ส่วนการประชุมการหารือกงสุลระหว่างประเทศค่ะ ไทยญี่ปุ่นครั้งที่สาม ที่สโมสรราชพฤกษ์กรุงเทพ มีการพูดถึงปัญหานี้ อธิบดีการกงสุลญี่ปุ่นเนี่ยในฐานะประธานร่วมการประชุมได้หยิบยกปัญหานี้เพื่อขอให้คนไทยหามาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาคนไทยอยู่เกินวีซ่าในญี่ปุ่นค่ะ เนื่องจากช่วง สาม ปีที่ผ่านมาคนไทยจำนวนมากค่ะอยู่เกินวีซ่าในญี่ปุ่น มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนถึง แปดพันหกร้อยแปดสิบแปด คน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน เก้าพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คน และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ จำนวนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คน มากเป็นลำดับที่สอง รองจากเวียดนามเลยค่ะและหากจำนวนคนไทยอยู่เกินวีซ่าในญี่ปุ่นยังคงสูงเช่นนี้ต่อไป อาจส่งผลโดยตรงค่ะต่อการพิจารณา การยกเว้นวีซ่าระยะสั้นไม่เกิน สิบห้า วันสำหรับคนไทยของรัฐบาลญี่ปุ่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาดังกล่าวค่ะ กรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศของไทย จึงเร่งหามาตรการป้องกันและการแก้ไขปัญหาโดยจัดการประชุมหารือค่ะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อป้องกันปัญหาตั้งแต่ต้นทางค่ะ เริ่มจากประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนความผิดและบทลงโทษที่จะได้รับสำหรับคนที่อยู่อย่างผิดกฎหมาย เพิ่มหน่วยลาดตระเวนร่วมกับสายการบินค่ะ เพื่อตรวจตราผู้ต้องสงสัยที่อาจจะเดินทางไปทำงานอย่างผิดกฎหมาย ให้บริษัทนำเที่ยวญี่ปุ่นรายงานค่ะจำนวนคนไทยที่จะเดินทางไปกับญี่ปุ่นสม่ำเสมอ และดำเนินคดีค่ะกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการชักชวนคนไทยไปอาศัยอยู่และไปทำงานผิดกฎหมายในญี่ปุ่นผ่านสื่อสังคมออนไลน์ค่ะ และอยากเตือนคนไทยที่ต้องการไปทำงานที่ญี่ปุ่นให้หางานหรือสมัครงานผ่านกระทรวงแรงงานต้องขอวีซ่าให้ถูกต้องค่ะเพิ่มเติมส่วนของทางเกาหลีค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเจรจาเกาหลีใต้ขอขึ้นทะเบียนผีน้อย ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะ เดินทางไปพบกับผู้รับเหมาก่อสร้างรถไฟฟ้าจังหวัดอินชอนประเทศเกาหลี หารือถึงการขยายตลาดแรงงานค่ะ และต้องการคุ้มครองแรงงานไทยโดยบริษัทดังกล่าวค่ะ จ้างแรงงานไทยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม คน และมีความต้องการแรงงานทักษะฝีมือ ประเภทช่างเชื่อมและช่างกล เพิ่มอีก สามพัน อัตราค่ะ ซึ่งจะมีการลงนามบันทึกข้อตกลงกันอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ชม ถ้าพวกเราร่วมด้วยช่วยกันเนี่ย รับรองค่ะว่าปัญหานี้ไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน เราต้องคอยเป็นหูเป็นตาให้กันนะคะ และถ้าหากมีประเด็นไหนที่น่าสนใจเราจะมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ